สวัสดีครับ วันนี้จะมาปิด Windows Update นะครับ ปิดแบบถาวรเลยนะครับ วิธีทำก็คลิกที่ Start ครับ จากนั้นคลิกขวา COMPUTER คลิก Property เสร็จแล้วคลิกตรงนี้ครับ Action Center คลิก Change Action Center Setting ติ๊ก Windows Update ออกนะครับ Check for Update ออก ติ๊ก Windows Update ออกนะครับ แล้วก็ติ๊ก Check for Update ออกนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกโอเคครับ เสร็จแล้วก็คลิก Change User Account Control Setting จากนั้นก็ติ๊กตรงนี้ครับ คลิกแช่แล้วลากลงมาให้สุด คลิกโอเค จากนั้นก็คลิก Windows Update คลิก Change Setting ติ๊กตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ drop down คลิกตรง Never Check for Update Not Recommended ให้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ Give me นี่ก็ติ๊กถูกออก Allow ก็ติ๊กถูกออก จากนั้นติ๊กโอเค เสร็จแล้วก็คลิก Start ใหม่ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า Service S E R V I C E Service นะครับ ดับเบิลคลิกครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นก็ ไปหาตรง Windows Update นะครับ อยู่นี้นะครับ Windows Update ตรงนี้ Windows Update ดับเบิลคลิกครับ จากนั้นก็ตรงนี้นะครับ Automatic คลิก drop down ครับ คลิก Disable จากนั้นคลิกโอเค เสร็จแล้วก็ ปิดไปครับ จากนั้นคลิก Start แล้วก็พิมพ์คำว่า msconfig msconfig นะครับ msconfig แล้วก็ดับเบิลคลิก จากนั้นก็ คลิก Service Windows Error Reporting Service Windows Error Reporting Service ตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกออกครับ จากนั้นก็คลิกโอเคครับ เขาจะมีคำว่า Restart นะครับ ให้คลิก Restart แล้วก็จะเป็นการปิดอัปเดตแบบถาวรนะครับ เมื่อเราคลิก Restart มันก็เป็นการปิดอัปเดตถาวรแล้วนะครับ ขอบคุณครับ